ไปเกาะติดความเคลื่อนไหวพรรคเพื่อไทยก่อนหลังจากมีข่าวลือการยุบสภาวันที่ สิบสอง ธันวาคม ทางคุณจุลพันธ์หัวหน้าพรรคเพื่อไทยขอสองเรื่องนะครับ เรื่องแรกขอให้นายกอนุทินเร่งทำประชามติ กับเรื่องที่สองเดี๋ยวเพื่อไทยเตรียมจะเปิดตัวแคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทยช่วงนี้ชมคลิปครับ
ของพรรคเพื่อไทยเองเนี่ยนะครับเราก็มีกำหนดไว้เหมือนกันนะครับว่าเราจะมีการเปิดตัวแคนดิเดตนายก เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมนะครับคาดว่าเป็นเดือนธันวาคมนะครับคงบอกกรอบเวลาได้เพียงเท่านี้นะครับแล้วก็คงจะมาดูนะครับว่าจะเป็นที่ประทับใจของพี่น้องประชาชนมากน้อยเพียงไร เชื่อมั่นครับเพราะว่าแคนดิเดตนายกของเราเนี่ยก็มีองค์ประกอบที่หลากหลายนะครับ มีองค์ประกอบที่หลากหลายหมายความว่ามีมีภูมิหลังพื้นเพที่มีความแตกต่างนะครับเพื่อที่จะสามารถตอบโจทย์ให้กับประชาชนในแต่ละกลุ่มได้เรายืนยันในเรื่องของจุดยืนเรา นะครับว่าเราจะเดินหน้าในการตรวจสอบรัฐบาล นะครับ แต่ทาง ทางคุณเท้งและทางพรรคประชาชนได้ได้มีการร้องขอเรื่องการชะลอ นะครับเพื่อให้รอเรื่องของการลงมติวาระสามนะครับยังไม่ได้มีข้อตัดสินใจและยังไม่ได้มีข้อสรุปครับเพราะฉะนั้นเนี่ย หลังจากนี้น่าจะไม่เกินก่อนเปิดสมัยประชุมเนี่ยก็คงจะต้องมีการติดต่อประสานงานแล้วผมคงต้องไปคุยกับทางคุณเท้งและทีมเพื่อสรุปในเรื่องของทิศทางอีกครั้งหนึ่งถามว่าเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้ทุกอย่างครับ เป็นไปได้ทุกอย่างนะครับเพราะว่าเราก็ต้องคำนึงถึงทุกองค์ประกอบนะครับแล้วก็คงจะต้องมามีการหารือกันมันมีการพูดคุยกันมาแล้วหนึ่งครั้งนะครับในเรื่องของของทิศทางการทำงานของทั้งสองพรรค นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก่อนที่พรรคเพื่อไทยจะดำเนินการใดๆโดยมารยาทนะครับผมเองก็คงต้องประสานงานกลับไปแต่การตัดสินใจของพรรคเพื่อไทยคงไม่ได้ขึ้นอยู่กับข้อจำกัดนี้นะครับก็คงจะเป็นการตัดสินใจภายในของพวกเราว่าเราจะดำเนินการ ในเรื่องของการตรวจสอบรัฐบาลเนี่ยอย่างไรเมื่อไหร่นะครับแต่อาจจะมีการหารือแล้วก็แจ้งกันหากทางพรรคประชาชนตัดสินใจอย่างไรนะครับจะร่วมในกระบวนการตรวจสอบนะครับหรือว่าจะจะรอหรือจะเว้นวรรคอย่างไรเนี่ยอันนี้เป็นอำนาจ และเป็นการตัดสินใจของแต่ละพรรคการเมืองที่สามารถดำเนินการได้ถามว่าเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้ทุกอย่างครับ เป็นไปได้ทุกอย่างนะครับเพราะว่าเราก็ต้องคำนึงถึงทุกองค์ประกอบนะครับแล้วก็คงจะต้องมามีการหารือกันมันมีการพูดคุยกันมาแล้วหนึ่งครั้งนะครับในเรื่องของของทิศทางการทำงานของทั้งสองพรรค นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก่อนที่พรรคเพื่อไทยจะดำเนินการใดๆโดยมารยาทนะครับผมเองก็คงต้องประสานงานกลับไปแต่การตัดสินใจของพรรคเพื่อไทยคงไม่ได้ขึ้นอยู่กับข้อจำกัดนี้นะครับก็คงจะเป็นการตัดสินใจภายในของพวกเราว่าเราจะดำเนินการ ในเรื่องของการตรวจสอบรัฐบาลเนี่ยอย่างไรเมื่อไหร่นะครับแต่อาจจะมีการหารือแล้วก็แจ้งกันหากทางพรรคประชาชนตัดสินใจอย่างไรนะครับจะร่วมในกระบวนการตรวจสอบนะครับหรือว่าจะ จะรอหรือจะเว้นวรรคอย่างไรเนี่ยอันนี้เป็นอำนาจ และเป็นการตัดสินใจของแต่ละพรรคการเมืองที่สามารถดำเนินการได้ถามว่าเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้ทุกอย่างครับ เป็นไปได้ทุกอย่างนะครับเพราะว่าเราก็ต้องคำนึงถึงทุกองค์ประกอบนะครับแล้วก็คงจะต้องมามีการหารือกันมันมีการพูดคุยกันมาแล้วหนึ่งครั้งนะครับในเรื่องของของทิศทางการทำงานของทั้งสองพรรค นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก่อนที่พรรคเพื่อไทยจะดำเนินการใดๆโดยมารยาทนะครับผมเองก็คงต้องประสานงานกลับไปแต่การตัดสินใจของพรรคเพื่อไทยคงไม่ได้ขึ้นอยู่กับข้อจำกัดนี้นะครับก็คงจะเป็นการตัดสินใจภายในของพวกเราว่าเราจะดำเนินการ ในเรื่องของการตรวจสอบรัฐบาลเนี่ยอย่างไรเมื่อไหร่นะครับแต่อาจจะมีการหารือแล้วก็แจ้งกันหากทางพรรคประชาชนตัดสินใจอย่างไรนะครับจะร่วมในกระบวนการตรวจสอบนะครับหรือว่าจะ จะรอหรือจะเว้นวรรคอย่างไรเนี่ยอันนี้เป็นอำนาจ และเป็นการตัดสินใจของแต่ละพรรคการเมืองที่สามารถดำเนินการได้ ไม่ได้ประหลาดใจนะครับ ใช้บุคคลภายในนะครับก็ขอให้ สามารถเดินหน้าได้ตามที่ตั้งหวังไว้แล้วกันนะครับของพรรคเพื่อไทยเองเนี่ยนะครับเราก็มีกำหนดไว้เหมือนกันนะครับว่าเราจะมีการเปิดตัวแคนดิเดตนายก เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมนะครับคาดว่าเป็นเดือนธันวาคมนะครับคงบอกกรอบเวลาได้เพียงเท่านี้นะครับแล้วก็คงจะ มาดูนะครับว่าจะเป็นที่ประทับใจของพี่น้องประชาชนมากน้อยเพียงไร มีองค์ประกอบที่หลากหลายนะครับ มีองค์ประกอบที่หลากหลายหมายความว่ามีมีภูมิหลังพื้นเพที่มีความแตกต่างนะครับเพื่อที่จะสามารถตอบโจทย์ให้กับประชาชนในแต่ละกลุ่มได้นะครับก็เป็นเป็น จุดเด่นของผู้ของแคนดิเดตของพรรคครับซึ่งคงจะได้รู้กันเดือนธันวาคมครับ
ทั้งสามคนเลยไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วแล้วแล้วมองว่าถ้า ถ้าเราเปิดแคนดิเดตไปแล้วเนี่ย คือพอการเลือกตั้งเริ่มปุ๊บเนี่ยค่ะพรรคเพื่อไทยเนี่ยเราจะลงไปพบปะพูดคุยกับประชาชนและประชาชนเขาจะเขาจะรับได้ไหมคะกับแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของเรา
แน่นอนครับแล้วก็ผมเรียนอย่างนี้ครับว่าพรรคเพื่อไทยไม่ได้หยุดนิ่งนะครับ อันนี้เป็น ดี เอ็น เอ ของสมาชิกพรรคเพื่อไทยทุกคนนะครับเราเดินเข้าหาประชาชนการตอบรับที่ผ่านมาตั้งแต่วันที่ผมรับตำแหน่งมาถึงวันนี้นะครับเรียนว่า ได้รับการต้อนรับที่ดีมากนะครับจากประชาชนโดยเฉพาะคนที่ยังรักและศรัทธาในพรรคเพื่อไทยเนี่ยยังมีอยู่จำนวนมากครับ
อย่างอย่าง
เอ่อตั้งคือ
อย่างพรรคประชาชนนะครับเขามีแคนดิเดตนายกเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเพื่อไม่ให้มีนายกสองกลุ่มครับของพรรคเพื่อไทยเนี่ยจะมีเป็นเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามนะครับ
ถึงเวลาจะรู้กันครับมีความชัดเจนอยู่ครับ
หัวหน้าพรรคคะคือตอนนี้เนี่ยเราเรายังสามารถที่จะคุมสมาชิกในพรรคหรือว่าสสเนี่ยไม่ให้ไหลออกไปได้อยู่หรือว่า
ไม่ได้เป็นประเด็นปัญหาครับในส่วนของพรรคเองเนี่ยผมเรียนว่า ท่านเลขาธิการพรรคเนี่ยทำงานหนักในเรื่องของการคัดตัวผู้สมัครนะครับมีคนเข้ามาสัมภาษณ์มีคนเข้ามาประสงค์จะสมัครในนามพรรคเนี่ยจำนวนมากนะครับ คนที่จะไปก็ไปแล้วนะครับคนที่ยังอยู่เราก็ต่อสู้กันอย่างเข้มแข็งต่อไปนะครับไม่ได้เป็นประเด็นที่น่าห่วงใดๆนะครับการเลือกตั้งทุกครั้งบอกธรรมชาติให้ฟังก็ได้นะครับจริงๆแล้วสื่อน่าจะทราบนะครับ
ประเด็นหลักตอนนี้ที่หลายคนเขาจับตาดูก็คือเกี่ยวกับเรื่องแคนดิเดตนายกพรรคเพื่อไทยนะครับทางคุณจุลพันธ์บอกว่าพรรคเพื่อไทยเตรียมเปิดตัวแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีในเดือนธันวาคมมั่นใจว่ากู้กระแสความนิยมกลับมาได้คำถามคือว่าแคนดิเดตนายกคือใครสตางค์รู้แล้วสตางค์บอกมา
แคนดิเดต
สามคน
นายกสามคนนะคะ คุณจุลพันธ์บอกว่าจะเปิดเผยเดือนธันวาคมนี้ค่ะ แล้วก็บอกว่าแคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทย มีความหลากหลายและตอบโจทย์ประชาชนในแต่ละกลุ่ม แล้วก็เชื่อว่าสามแคนดิเดตนะคะ จะสามารถดึงความเชื่อมั่นของพรรคเพื่อไทยกลับมาได้อย่างแน่นอนค่ะ
สรุปคือใครรู้แล้วใช่ไหม
ตอนนี้ยังไม่รู้ค่ะ
เฮ้ยจริงเปล่า
แต่ว่าเขาเดาๆกัน แต่ยังไม่ฟันธงค่ะ
อ่ะเราก็ยังไม่ฟันธงไปก่อน
ค่ะ
อีกประเด็นหนึ่งคุณจุลพันธ์บอกว่ากระแสข่าวยุบสภาสิบสองธันวามันหนาหูเหลือเกินเพราะฉะนั้นไปทวงคุณอนุทินเกี่ยวกับเรื่องประชามติ
ทางด้านคุณจุลพันธ์นะคะ ก็มีการเรียกร้องไปยังคุณอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีค่ะ บอกว่าหากตัดสินใจยุบสภา ควรแสดงความจริงใจตามบันทึกข้อตกลง เอ็ม โอ เอ ที่ทำร่วมกับพรรคประชาชน ด้วยการให้คณะรัฐมนตรีนะคะ มีมติส่งคำถามประชามติที่หนึ่ง เห็นชอบให้มีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่ไปยังกกต.เพื่อให้สามารถจัดทำประชามติไปพร้อมกับการเลือกตั้งได้ ซึ่งจะเป็นหลักประกันผูกมัดรัฐบาลชุดต่อไป ในการเดินหน้าแก้ไขรัฐธรรมนูญค่ะ
แล้วสรุปความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องการยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจเห็นว่าคุณจุลพันธ์ยังงงหัวหน้าเท้งอยู่คุยกันแล้วแต่ทำไมหัวหน้าเท้งเอาความลับไปบอกคนอื่น
ค่ะ คือคุณจุลพันธ์ก็ยอมรับนะคะว่าได้คุยกับคุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคประชาชน แล้วก็มีการประสานขอให้ชะลอการยื่นญัตติออกไปก่อนค่ะ เพื่อรอให้การลงมติร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญวาระสามเสร็จสิ้น แต่เหมือนตอนฟังคำถามคุณจุลพันธ์ช่วงหนึ่งก็เหมือนงงคำถามนักข่าวนะคะ เพราะว่าคุณจุลพันธ์เขาเปิดเผยว่าคุณเท้งเนี่ยหัวหน้าเท้งเขาขอความร่วมมือไม่ให้เปิดเผยข้อมูลนี้นะคะ
อืม
แต่ว่าท้ายที่สุดเหมือนหัวหน้าเท้งก็พูดออกมาเอง ซึ่งคุณจุลพันธ์ก็ยอมรับนะคะว่าได้มีการคุยกับหัวหน้าเท้งจริงค่ะ
อ่ะก็เดี๋ยวรอต่อไปละกันอ่ะมาอัปเดตหน่อยกรรมาธิการแก้ไขร่างรัฐธรรมนูญสรุปเขาทำงานใกล้เสร็จแล้ว
ค่ะ ทางด้านนายนเรศนะคะ โฆษกกรรมาธิการแก้ไขรัฐธรรมนูญค่ะ เปิดเผยว่ากรรมาธิการแก้ไขรัฐธรรมนูญ เตรียมประชุมนัดสุดท้ายวันพรุ่งนี้ แล้วก็มั่นใจว่าจะพิจารณาเสร็จทัน ยี่สิบหก พฤศจิกายน เพื่อส่งสภาเปิดวิสามัญ สิบถึงสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ แม้ว่ายังมีประเด็นที่เห็นต่างค่ะ แล้วก็ทางด้านโฆษกกรรมาธิการก็ยอมรับนะคะว่ากระแสข่าวการยุบสภาอาจเกิดขึ้นก่อนการโหวตวาระสาม แล้วก็มีการขอร้องให้ฝ่ายการเมืองอย่าเล่นเกมจนทำลายเจตนารมณ์ประชาชนที่รอคอยรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ค่ะ